นาโปลีเตรียมตัดสินใจชี้ขาดซื้อนูนเยสหรือไม่ซื้อฮาวิเอเลียตได้รับความสนใจจากหลากหลายทีม โดยเฉพาะกับนิวคาสเซิลและเรื่องราวอัปเดตฝั่งอาร์เซนอลกับเอเบเรชีเอเซ่ที่ว่ากันว่านักเตะเขามีใจนะครับ ยังไม่รวมถึงการเปิดตัว official ของชาวเปโดรและสถานการณ์ของเจดานซานโชที่อาจได้ย้ายไปอยู่ยูเวนตุสติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ใน DealDaily ครับ ทุกดีลทุกข่าวทุกทีม เรารวบรวมมาให้คุณในคลิปเดียว DealDaily กับเกมเอง Welcome to DealDaily นะครับ ครบจบทุกดีลที่เราจะมาสรุปให้นะครับ ทุกๆวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ เพื่อจะฝากกับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะฮะเป็นแฟนทีมอื่นๆที่ติดตามเกมเอง วันนี้เกมเองก็เลยตัดสินใจมาทำคลิปนะครับเพื่อที่จะพูดคุยกับเพื่อนๆในรายการ DealDaily นี่แหละครับก็สรุปดีลของทีมอื่นๆบ้างนะครับแต่แน่นอนนะครับเรื่องราวของแฟนหงแดงก็ยังต้องมี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเริ่มด้วยข่าวแรกไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับรายงานนี้มาจากลีไรเดอร์ครับเป็นสายข่าวของนิวคาสเซิลเขาบอกว่าตอนนี้นิวคาสเซิลกำลังจับตามองดูเอเลียตอยู่นะครับแล้วก็อาจจะสนใจซื้อเจ้าตัวในราคา 40 ล้านปอนด์พร้อมกับเอา UCL มาล่อใจเอเลียตซึ่งเจ้าตัวเอเลียตเองเนี่ยก็ดูจะสนใจไม่น้อยกับโอกาสนี้ครับเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยมองเอเลียตเป็นปีกขวาที่จะมาประสานงานเล่นร่วมกับลิฟราเมนโตเมื่อที่เล่นกับทีมชาติอังกฤษในชุด U21 นะครับจริงๆก็ยังมีฟูลแลมและก็อาร์เบไลป์ซิกที่ให้ความสนใจในตัวฮาวิเอเลียตเช่นเดียวกันแต่ดูเหมือนว่านิวคาสเซิลจะเป็นทางเลือกที่ยั่วยวนใจมากสำหรับฮาวิเอเลียตนะครับก็ต้องยอมรับว่านิวคาสเซิลตอนนี้เนี่ยก็เป็นทีมที่อยู่ในระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับการได้ไปเล่น UCL รวมถึงโครงสร้างต่างๆของทีมแฟนบอลบรรยากาศต่างๆ น่าจะทำให้เจ้าจุกเนี่ยมี passion ในการเล่นฟุตบอลมากกว่าไปอยู่กับฟูลแลมหรือว่าอาร์เบไลป์ซิกนะครับก็รอติดตามอนาคตของฮาวิเอเลียตต่อไป แต่ว่าถ้าราคา 40 ล้านปอนด์ขายได้เนี่ยผมยินดีนะครับ <laughs> จบไปอีกหนึ่งเดียวนะครับมาอีกหนึ่งเดียวนะครับนาโปลีตอนนี้เนี่ยเตรียมตัดสินใจเด็ดขาดแล้วครับว่าจะเอายังไงกับดีลของดาร์วินนูนเยสตอนนี้เนี่ยนะครับมีราคาค่าตัวที่ลิเวอร์พูลตั้งไว้อยู่ที่ 60 ล้านปอนด์ซึ่งนาโปลีเนี่ยใกล้ที่จะตัดสินใจแล้วว่าสุดท้ายจะเดินหน้าในดีลนี้ต่อไป หรือว่าจะถอยดี เพราะว่าได้พูดคุยกับเอเจนต์ของดาร์วินนูนเยสเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆก่อนหน้านี้นาโปลีเนี่ยพร้อมจะทุ่มสุดตัวเลย เพื่อจะคว้านูนเยสให้ได้นะครับเป้าหมายก็เพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับซึ่งเป็นการรายงานจากคอร์เรเรเดโรสปอร์ตนาโปลีเนี่ยตอนนี้กำหนดเส้นตายสำหรับการย้ายทีมไปแล้วด้วยแล้วก็ตัดสินใจได้แล้วว่าดาร์วินนูนเยสนั้นคุ้มค่าที่จะใช้จ่ายเงินจำนวนมหาศาลแบบนี้หรือไม่ หลังจากที่มีการพบปะกันระหว่างออเรลิโอ เดลอเรนเตสกับฟารีรามาดานีเอเจนต์ของนุนเยสครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับบอกว่านาโปลีเนี่ยยังต้องการดาร์วินนูนเยสอยู่นะแต่รู้สึกว่าค่าตัวที่ลิเวอร์พูลเรียกเนี่ยมันสูงเกินไปลิเวอร์พูลต้องการมากกว่า 65 ล้านยูโรครับหรือว่าประมาณสัก 55.6 ล้านปอนด์หรืออาจสูงถึง 70 ล้านยูโรหรือว่าเกือบ 60 ล้านปอนด์ซึ่งนาโปลีเนี่ยมองว่าตัวเลขนี้เนี่ยสูงเกินไปในเวลานี้นอกจากนี้ครับนักเตะเองก็ยังเรียกร้องค่าจ้างราวๆ6ล้านยูโรต่อปีและนาโปลีก็ดูจะมีปัญหากับเรื่องนี้เช่นเดียวกันซึ่งหากว่าไม่สามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะได้นาโปลีก็น่าจะไม่สนใจที่จะคว้าตัวดาร์วินนูนเยสอีกต่อไปอย่างไรก็ดีครับการเจรจาก็จะมีแนวโน้มดำเนินต่อไปก่อนที่ฤดูกาล 2025-2026 จะเปิดฉากขึ้น นูนเยสเองตอนนี้ยังเปิดกว้างสำหรับการย้ายทีมนะครับ เพราะว่าบทบาทในทีมเนี่ยลดน้อยถอยลงไปภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตซึ่งเจ้าตัวก็สนใจที่จะร่วมงานกับอันโตนิโอคอนเต้ที่นาโปลีก็ขึ้นอยู่กับว่าทั้ง2สโมสรเนี่ยจะสามารถตกลงกันได้หรือเปล่า ผลงานซีซั่นที่ผ่านมายอมรับว่าไม่น่าพอใจเลยครับยิงได้ 7 และแอสซิสต์อีก 7 จากการลงสนาม 47 นัด รวมทุกรายการไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับสถิติการเป็นกองหน้าระดับท็อปของดาร์วินนูนเยสก็ค่าตัวก็ค่อนข้างสูงนะครับคือถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วปล่อยได้ก็ปล่อยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปโขกค่าตัวให้สูงถึง 70 ล้านยูโร 60 ล้านยูโรที่จริงเนี่ยตกลงกันได้ที่ค่าตัวสัก 50 ล้านปอนด์ก็โอเคละอาจจะเป็น 40 แล้วบวก add-on อีก 10 ผมว่ามันก็มีกำไรใช้มาแล้วตั้ง 3 ปี ไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องยืดยื้อแล้วก็ดึงให้กลายเป็นภาระทางการเงินเลย ที่เหลือก็เหลือแต่ว่านักเตะเนี่ยจะยอมลดค่าเหนื่อยของตัวเองลงมาได้หรือไม่ เพราะว่านาโปลีก็ไม่พอใจที่จะจ่ายในราคานั้นจริงๆ รอดูกันต่อครับสำหรับเส้นทางต่อไปของดาร์วินนูนเยสก็ยังไม่รู้ว่าจะจบลงอย่างไรนะครับ แต่ก็คาดหวังว่าจะออกมาดีในทุกๆภาคส่วนนะครับ เอาไปดูเรื่องราวข่าวสารทีมอื่นกันบ้างนะครับเชลซีประกาศคว้าตัวชอเปโดราคา 60 ล้านปอนด์ครับชอเปโดเนี่ยนะครับย้ายจากไบรตันมาอยู่กับเชลซีแล้วด้วยสนนราคาค่าตัว 60 ล้านปอนด์เซ็นสัญญายาว 7 ปีครับถึงปี 2032 ก่อนหน้านี้นิวคาสเซิลแสดงความสนใจในตัวชอเปโดเช่นกัน แต่เจ้าตัวเนี่ยชัดเจนมากว่าอยากจะย้ายมาเชลซีเท่านั้นครับเจ้าเปโดเนี่ยนะครับหลังจากเปิดตัวเนี่ยก็เดินทางไปกับเพื่อนร่วมทีมที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเชลซีก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพแล้วก็เตรียมจะพบกับพาเมรัสในวันศุกร์นี้ โดยเขาสามารถลงทะเบียนแข่งขันได้ทันก่อนเส้นตายวันที่ 3 กรกฎาคมด้วยนะครับก็ถ้าว่ากันตามตรงนะครับเจ้าเปโดเนี่ยก็เป็นผู้เล่นคนที่ 2 ที่เชลซีเปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากเลียมดิแลบที่ย้ายมาจากอิปสวิชทาวน์ขณะที่จิมมี่กิตเทนจากดอร์ทมุนด์ครับก็กำลังจะตามมานะครับรวมไปถึงดาริโอเอซูโกแล้วก็เอเซวาลแล้วก็มาบดูซาแล้วก็รวมถึงเคดิปลาเอสที่เป็นดีลที่ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ก็จะตามมานะครับฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นะครับซึ่งเป็นโค้ชคนปัจจุบันของไบรตันเนี่ยบอกถึงดีลของชาวเปโดรว่านี่เป็นดีลที่ดีสำหรับทุกฝ่ายนะเป็นข้อเสนอที่ยอดเยี่ยมสำหรับสโมสร และเป็นผลตอบแทนที่คุ้มค่าจากการลงทุนในตำแหน่งที่เรามีการแข่งขันสูง และมีนักเตะพรสวรรค์อยู่มากมาย ส่วนตัวของเปโดรเองนั้น ผมว่าเป็นก้าวสำคัญในการลงเล่นแชมเปี้ยนลีกและมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองเพื่อยึดตำแหน่งในทีมชาติบราซิล ก่อนศึกฟุตบอลโลกปีหน้าเจ้าเปโดรนะครับย้ายจากวัตฟอร์ดมาอยู่กับไบรตันในปี 2023 ครับลงเล่นไปทั้งหมด 70 นัด ยิงได้ 30 ประตูกับ 10 แอสซิสต์รวมทุกรายการ และเขายิงได้ 10 ประตูจาก 27 เกมในพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมา แต่ก็พลาดลงสนามใน 2 นัดสุดท้ายของซีซั่นเนื่องจากว่ามีปัญหากับเพื่อนร่วมทีมอย่างฟาเฮเคอร์ปราการหลังของทีมในสนามซ้อมนะครับเปโดรเนี่ยนับเป็นผู้เล่นคนล่าสุดที่ย้ายจากไบรตันมาเชลซีต่อจากมาร์โคคูเรยามอยเซสไคเซโดและโรเบิร์ตซานเชสรวมถึงอดีตกุนซืออย่างแกรมพอตเตอร์ด้วยนะครับที่ย้ายจากไบรตันมาคุมเชลซีเมื่อกันยายนปี 2022 ก็เรียกว่าแทบจะเป็นไบรตันสาขา 2 ไปแล้วเอาจากไบรตันมาหมดเลยนะครับแต่ก็ต้องชื่นชมว่าไบรตันก็มีโครงสร้างของทีมที่ดี แล้วก็สามารถพัฒนาต่อยอดจนสร้างกำไรได้นะครับเรื่องของไบรตันน่าสนใจครับก็คงจะมีใครหลายคนได้ทำไปแล้วลองไปหาอ่านดูนะครับว่าเขาใช้ Data ในการค้นหานักเตะอย่างไรได้บ้าง หรือถ้าอยากฟังเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับเอาไปอีกทีมนึงนะครับเป็นทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้างครับคริสเตียนมอสเกล่าครับปราการหลังสเปนวัย 20 ปี ปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่กับทีมอย่างบาเลนเซีย เพื่อจะให้การมาร่วมทีมอาร์เซนอลนั้นเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นครับ Hand off อาร์เซนอลครับสื่อ tier หนึ่งของปืนโตเนี่ยรายงานว่าอาร์เซนอลนั้นได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมอสเกล่าได้เรียบร้อยแล้ว เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา และได้ยื่นข้อเสนอจำนวน 14 ล้านยูโร แต่ว่าบาเลนเซียนั้นปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าว ล่าสุดครับบาเลนเซียก็เลยเคลื่อนไหวแบบสุดความสามารถ เพื่อจะรั้งตัวมอสเกราให้ได้ด้วยการยื่นสัญญาใหม่ให้กับนักเตะ แต่ก็มีแนวโน้มสูงมากครับที่เจ้าตัวจะไม่ต่อสัญญากับทีม ตอนนี้เนี่ยมอสเกรากำลังโฟกัสเต็มที่กับการเจรจากับอาร์เซนอลหลังจากที่ได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันแล้วเรียบร้อยนะครับว่ากันว่าอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่กับบาเลนเซียอีกไม่กี่วันข้างหน้าในราคา 20 ล้านยูโรโดยประมาณครับ มอสเกราในวัย 20 ปีนั้นเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในยุโรปตอนนี้นะครับเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วง 2 ซีซั่นที่ผ่านมากับต้นสังกัดอย่างบาเลนเซีย แล้วก็ติดทีมชาติสเปนรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีรวมถึงมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้บาเลนเซียนั้นอยู่รอดในลาลิก้าฤดูกาลที่ผ่านมามอสเกล่าลงสนามไป 37 นัดในลาลิก้าครับพลาดลงสนามเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นแล้วก็ทำไป 1 ประตู คนที่น่าสนใจนะครับก็ผมว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่อาร์เซนอลเองก็คงจะอยากได้มาเสริมแกร่งนะครับแต่ถามว่าเป็น first priority ที่ควรจะต้องซื้อไหม จริงๆก็ยังเป็นกองหน้านะครับ ถามแฟนอาร์เซนอลดูผมว่าทุกคนก็อยากได้กองหน้าเนาะอ่ะก็ว่ากันไปแล้วครับ มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับการเสริมทัพก็คงจะอยากเสริมให้ครบทุกตำแหน่งกองหน้าก็อาจจะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่หลายทีมต้องการ มันเป็นดีลที่ยืดเยื้ออยู่แล้วนะครับ มันเหมือนกับเก้าอี้ดนตรีทีมนั้นได้คนนี้ทีมนี้ได้คนนั้นซัมเมอร์เนี้ยมันจะเป็นซัมเมอร์ที่กองหน้า หมุนวนกันแบบสนุกสนานเลยนะครับทีมอีกทีมหนึ่งซึ่งเป็นทีมที่เพื่อนบ้านเรานะครับเป็นข่าวดีของพวกเขาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ Sky Sport อิตาเลียครับรายงานว่ายูเวนตุสนั้นมีการพูดคุยเชิงบวกกับจารันซานโชปีกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ครับยูเวนตุสเองนะครับเจรจากับแมนยูไนเต็ดเกี่ยวกับซานโชที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม และตามการรายงานของผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดนักเตะของอิตาลีอย่างจาลูก้าดิมาซิโอบอกว่ายูเวนตุสนั้นได้พูดคุยกับปีกชาวอังกฤษรายนี้อย่างเป็นทางการอีกครั้งครับในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ซึ่งทิศทางในการพูดคุยนั้นเป็นบวกซะด้วยครับ ก่อนหน้านี้ยูเว่นะครับได้เริ่มต้นการเจรจากับแมนยูไนเต็ดไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา และซานโชเองก็เพิ่งกลับมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากใช้เวลา1ฤดูกาลเต็มๆในการยืมตัวกับเชลซีผลงานคือ 5 ประตูกับ 10 แอสซิสต์จากการลงเล่น 41 นัดในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับยูเวนตุสเองครับได้บรรลุข้อตกลงกับโจนาธานเดวิดไปแล้วนะครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นหมดสัญญากับเลวซึ่งทำให้ยูเวนตุสนั้นยังคงต้องการที่จะเสริมทีมในตำแหน่งอื่นๆต่อไป แต่ในขณะเดียวกันครับตำแหน่งกองหน้าครับดูซานวลาโฮวิชนั้นไม่ต้องการต่อสัญญากับทีมต่อไปนะครับไม่อยากจะอยู่มากกว่าระยะสัญญาของตัวเองที่มีถึงปี 2026 อีกแล้วซึ่งแน่นอนว่ายูเวนตุสก็ต้องการจะปล่อยตัวดูซานวลาโฮวิชนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไงสำหรับดีลของซานโชแล้วก็เรื่องราวของยูเวนตุสและก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยูไนเต็ดเองก็คงคาดหวังว่าอยากจะให้มันจบให้เร็วที่สุดแล้วนะครับแต่ปัญหาของยูเวนตุสก็คือเรื่องของค่าเหนื่อยของซานโชนี่แหละว่ามันจะสามารถลดน้อยถอยลงไปได้มากน้อยขนาดไหน ฝีเท้าผมว่าไม่มีใครตั้งคำถามนะครับถ้าเล่นด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นซานโชเป็นนักเตะที่เก่งครับเพียงแต่ว่าวินัยนอกสนามไม่ค่อยดี attitude ทัศนคติต่างๆ mindset ไม่ค่อย work ก็รอดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่ถ้าปล่อยออกไปได้น่าจะเป็นดีลที่ดีของยูไนเต็ดครับที่จะไม่ต้องมาแบกรับค่าเหนื่อยต่อไปนั่นแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูไนเต็ดนะครับข่าวสุดท้ายครับขออนุญาตแวะไปที่ทีมคนไทยกันหน่อยนะครับ เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับตัดสินใจยกเลิกสัญญาผู้เล่นหลายคนเลยหลังค้างค่าจ้างนักเตะครับมาเตโอ โมลันโกครับประธานสมาคมฟุตบอลอาชีพอังกฤษหรือว่า PFA เนี่ยยืนยันว่าทางสมาคมเชื่อว่านักเตะตัวหลักหลายคนของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์อาจสามารถยกเลิกสัญญาได้หลังสโมสรไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะในเวลาที่กำหนดได้บ่อยครั้งซึ่งถือเป็นการละเมิดกฎระเบียบอย่างร้ายแรงเลยนะครับเวนส์เดย์เนี่ยเคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษมาถึง4ครั้งนะครับคือเป็นทีมที่เคยยิ่งใหญ่ในอดีตนะแต่ว่าพวกเขาตอนนี้นะครับมีกำหนดจ่ายค่าเหนื่อยประจำเดือนมิถุนายนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาและเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับทีมชุดใหญ่ก็ต้องได้ค่าเหนื่อยด้วยตามการรายงานจาก The Atlantic ครับตอนนี้เนี่ยค่าเหนื่อยต่างๆเนี่ยนะครับดูจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่เขาจ่ายค่าเหนื่อยให้กับแดนนี่โรผู้จัดการทีมแบบเต็มจำนวนเพื่อให้สโมสรนั้นสามารถได้รับค่าชดเชยหากมีสโมสรอื่นสนใจดึงตัวไปแต่ว่านักเตะส่วนใหญ่คนอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้รับค่าเหนื่อยแบบเต็มจำนวนนะครับซึ่งมันทำให้พวกเขาอาจจะสามารถยกเลิกสัญญาได้ทันทีตามกฎของฟีฟ่าครับผู้เล่นสามารถยกเลิกสัญญาได้หากไม่ได้รับเงินเดือนติดต่อกัน2เดือนแต่ต้องแจ้งล่วงหน้า15วันเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อให้สโมสรนั้นมีโอกาสแก้ไขสถานการณ์ด้วยการจ่ายเงินที่ค้างอยู่โมลันโกประธาน PFA บอกว่าในกรณีนี้เนี่ยผู้เล่นสามารถยกเลิกสัญญาได้เลยตามมาตรฐานของสัญญานักเตะในอังกฤษมีการพูดว่าในสัญญามาตรฐานระบุไว้ว่าหากมีการละเมิดอย่างร้ายแรงหรือละเมิดซ้ำๆผู้เล่นสามารถยกเลิกสัญญาได้ซึ่งเราเองก็กำลังพิจารณาเรื่องนี้อยู่นี่เป็นครั้งที่3แล้วในรอบ4เดือนที่สโมสรจ่ายเงินล่าช้าตอนนี้ PFA คุยกับนักเตะแล้วหน้าที่ของเราไม่ใช่บอกว่าพวกเขาต้องทำอะไรแต่คือการให้ข้อมูลว่าถ้าตรงตามเงื่อนไขเหล่านี้คุณมีสิทธิ์ทำอะไรได้บ้างและให้พวกเขาตัดสินใจเอาเองการยกเลิกสัญญาไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าบางครั้งก็มีปัจจัยอื่นที่ต้องพิจารณาผู้คนเนี่ยต้องการเงินเพื่อเลี้ยงชีพนี่คือสิ่งที่เชฟฟิลด์เวนส์เดย์กำลังโดนอยู่นะครับแล้วก็น่าสงสารสำหรับนักเตะที่จะต้อง ไม่ได้รับค่าจ้างตามที่มันควรจะเป็นก่อนหน้านี้นะครับทางแชมเปี้ยนชิพเองเนี่ยก็ลงโทษห้ามเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ซื้อนักเตะใหม่เป็นเวลา3ตลาดซื้อขายติดต่อกันแล้วก็ตั้งข้อหาสำหรับผู้บริหารคนไทยจากการจ่ายเงินเดือนล่าช้าในเดือนมีนาคมและพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งสโมสรก็ได้ยื่นอุทธรณ์แล้วนะครับอย่างไรก็ดีนะครับขณะนี้สโมสรเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างการขายกิจการและยังไม่มีสนามซ้อมเนื่องจากว่าสนามฝึกซ้อมใหม่เนี่ยยังสร้างไม่เสร็จและยังไม่มีการวางโปรแกรม pre-season แม้แต่แมตช์เดียวสถานการณ์ค่อนข้างยากลำบากเลยครับดูเหมือนว่านี่อาจจะเป็นจุดล่มสลายของเชฟฟิลด์เวนเดย์ก็ได้คิดยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายทั้งนักเตะและก็ทีมบริหารนะครับอ้าวมีความคิดเห็นกับดีลไหนบ้างนะครับลองมาบอกกันหน่อยละกันอ้ออีกหนึ่งเรื่องที่ลืมไปไม่ได้ลิเวอร์พูลแต่งตั้งฟรานบองฮอสและก็บาเรโรกับตำแหน่งผู้ช่วยของอาร์เน สล็อตครับ ลิเวอร์พูลประกาศแต่งตั้งโจวานนี่ ฟรานบรองฮอสอดีตกุนซือของเบซิกตัสแทนที่จอห์นนี่ไฮติงกาที่เป็นกุนซือคนใหม่ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมแล้วก็แต่งตั้งชาบี้บาเรโรอดีตผู้ช่วยหงแดงในยุคราฟาเอลเบเนเตสเข้ามารับตำแหน่งผู้ช่วยของอาร์เนสล็อตอย่างเป็นทางการนะครับฟรานบรองฮอสเองมีประสบการณ์คุมทีมอย่างโชกโชนครับผ่านการเป็นกุนซือให้กับเฟยนูร์ดกวางโจวซิตี้กลาสโกว์เรนเจอร์แล้วก็เบซิกตัสแถมยังมีถ้วยแชมป์ติดไม้ติดมือมามากพอสมควรนะครับเขาพาเฟยนูร์ดคว้าแชมป์เอเรดิวิซีลีก1สมัยดัตช์คัพวินเนอร์คัพ2สมัย แล้วก็ดัตช์ซูเปอร์คัพวินเนอร์2สมัย นอกจากนั้นครับสมัยที่คุมกลาสโกว์เรนเจอร์ก็พาทีมคว้าแชมป์สกอตติชคัพแล้วก็ได้แชมป์ตุรกีซูเปอร์คัพกับเบซิกตัสเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับแต่ทำไมอยู่ๆฟรานบรองฮอสถึงตัดสินใจมาอยู่กับอาร์เนสล็อตเรื่องนี้ก็น่าสนใจขณะเดียวกันนะครับชาบี้บาเรโรเนี่ยก็ได้กลับมา reunion ที่ลิเวอร์พูลอีกครั้งในบทบาทหัวหน้าผู้ฝึกสอนผู้รักษาประตูทีมชุดใหญ่โดยย้ายกลับมาที่เมอร์ซี่ไซด์หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาอยู่กับเวสต์แฮมมา 7 ปี โค้ชชาวสเปนรายนี้เคยร่วมงานกับหงแดงแล้วนะครับในยุคราฟาเอลเบเนเตสขณะเดียวกันนะครับก็มีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในทีมสตาฟนะครับสโมสรยืนยันว่าฟาเบียนออตเต้และคาราเดโอทัฟฟาเรลโค้ชผู้รักษาประตูทั้งสองคนเนี่ยอำลาสโมสรเรียบร้อยแล้วจริงๆก็ถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันครับกับการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับโค้ชผู้รักษาประตูนะครับทัฟฟาเรลเองเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ทำงานร่วมกับเจอร์เก้นคล็อปมาตลอดตั้งแต่ปี 2021 นะครับแล้วก็ทำงานต่อเนื่องภายใต้การคุมทีมของอาร์เนสล็อตเขามีบทบาทสำคัญอย่างมากนะครับต่อการพัฒนาฟอร์มการเล่นของอลิสันเบเกอร์แต่ว่าอยู่ๆก็ย้ายออกไปไม่รู้เรื่องนี้จะกระทบมากน้อยขนาดไหนคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับนี่คือทั้งหมดของ DealDaily ครับถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆเข้าใจแหละครับพอเป็นข่าวทีมอื่นยอดวิวอาจจะไม่เยอะแต่ก็ตั้งใจจะทำให้มันกว้างมากขึ้นนะครับและนี่คือทั้งหมดของเกมเองในวันนี้ฝากติดตามเกมเองด้วยการกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดทุกๆอย่างที่มันกดได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกดีลทุกข่าวทุกทีมเรารวบรวมมาให้คุณในคลิปเดียว DealDaily กับเกมเอง